สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะ ขอแนะนำตัวก่อนนะคะว่านะคะ Surintofn นะคะ เจ้าของ Facebook นะคะ เดี๋ยว ขออนุญาตแชร์ก่อน ไม่รู้แชร์ตรงไหนนะคะ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะคะ <laughs> บอกผิดนะคะ สวัสดีค่ะ แม่สุนพเก้านะคะ แม่สุนะคะนพเก้ารินเรอร์เยอรมนีนะคะมื่อนี้นะคะแม่สุนะคะเป็นผู้แทนจำหน่ายนะคะ แบรนด์สมุนไพรนพเก้านะคะแม่สุสิพามาเก็บเชอรี่นะคะ เก็บเชอรี่สิไปฝากมูนะคะเก็บเชอรี่สิไปฝากมูอันนี้อยู่ใกล้ๆนะคะ สวัสดีค่ะทุกผู้ทุกคนนะคะแม่สุนะคะอยู่เยอรมนีนะคะเมื่อนี้นะคะ เป็นวันอาทิตย์เป็นวันแห่งข่าวดีนะคะ วันนี้ก็เข้าไปฟังนะคะ บ้านนพเก้านะคะ บ้านนพเก้าของเฮากับมีคุณครูพรนะคะเมื่อนี้ก็ ทุกผู้ทุกคนค่ะข่าวดีนะคะสวัสดีค่ะทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่นะคะขณะนี้นะคะแม่สุอยู่เยอรมนีนะคะกสิพามาเก็บเชอรี่นะคะ ลูกเชอรี่นะคะ ลูกเชอรี่นะคะ เชอรี่นะคะ เชอรี่จะเอาไปฝากมูนะคะ จะพา จะเก็บเชอรี่ไปฝากมูเมื่อนี้ว่าสิไปหามูนะคะก็เลยสิเก็บเชอรี่นะคะ มาฝากมูจักน้อยนะคะ อันนี้คือต้นเชอรี่ของแม่สุนะคะ มื้อนี้นะคะได้รับข่าวดีนะคะ จากบ้านนพเก้าแต่เช้าเลยนะคะ จากบ้านนพเก้าเมื่อเป็นว่าสิเป็น คุณนะคะ ข่าวดีมื้อนี้ก็มีคนไปเปิดนะคะ CAO บ้านนพเก้านะคะ จากบ้านนพเก้านะคะ แม่สุอยู่ใดสุอยู่เยอรมนีนะคะแม่สุเป็น dealer นะคะ เป็นผู้แทนจำหน่ายแบรนด์นพเก้านะคะแบรนด์นพเก้าคืออย่างก็คือเป็นสมุนไพรเพื่อสุขภาพออร์แกนิกนะคะที่ดูแลปรับสุขภาพหยินหยางในร่างกายของเฮานะคะมื้อนี้ กับมาไล่นอกสถานที่นะคะมื้อนี้แต่เช้าเลยกับ ไปข่าวบ้านนพเก้านะคะก็เข้าไปเบิ้งนะคะ คุณกุ้งลูกชาวนานะคะพาทีมงานนะคะพาทีมงานไปเปิด CAO นะคะ บ้านนพเก้าค่ะกรี๊ดนะคะกรี๊ดกรี๊ดแต่เช้าได้รับข่าวดีแต่เช้าเลยนะคะว่าสิเป็นคุณพี่ลุงคิ้วโกงนะคะคุณน้องเมย์หรือว่าคุณจะเป็น พ่อใหญ่ หนุ่มอินดี้นะคะนะหนุ่มอินดี้นะคะ เพิ่นกะมาบ้านนพเก้านะคะ ไปเที่ยวบ้านนพเก้าแล้วก็เขาไปส้มบ้านนพเก้าทุกๆคนค่ะที่มีข่าวมีข่าวดีแต่เช้าเลยนะคะเหมือนมาสู้กันเลยนะคะ มาส่งข่าวดีเหมือนกันว่าวันนี้นะคะ อากาศดีๆที่เยอรมนีนะคะ เป็นวันอาทิตย์ที่สดใสวันที่ 12 นะคะนะก็เลยสิ นะฝากนะคะฝาก คนที่รักสุขภาพนะคะ คนที่รักสุขภาพต้องการดูแลสุขภาพนะคะ อย่าไปรอให้ตัวเองป่วยนะคะนะเฮามีชาสมุนไพรดีๆนะคะ ชาสมุนไพรนพเก้านะคะแม่สุก็เป็นผู้แทนจำหน่ายนะคะ คนที่อยู่ทางเมืองไทยนะคะ อยู่เมืองไทยแม่สุกะนะคะ ส่งได้นะคะ ส่งได้ทั้งเมืองไทยและทั่วโลกและคนที่อยู่เยอรมันนะคะ สวัสดีผู้ชม 3 ล้าน user นะคะ ที่เขามาชมอยู่ตอนนี้นะคะแม่สุกำลังจะเก็บ Kirsche ไปฝากเพื่อนนะคะมื้อนี้นัดกับหมู่ว่าสิพากันเอาชาสมุนไพรนพเก้านะคะ ไปฝากหมู่นะคะ ไปฝากหมู่แล้วก็ เราก็สิเก็บเชอรี่นะคะ ไปให้เพิ่นเฮ็ดแยมนะคะ แยมหรือมามาราเนอะนะคะ ชาสมุนไพรนพเก้าคืออะไรที่แม่สูถืออยู่นี่นะคะ ที่สูถืออยู่คือชาสมุนไพรนะคะ ที่ดื่มแล้วเพื่อสำหรับคนที่รักสุขภาพหรือว่ามีปัญหาสุขภาพนะคะ สุขภาพที่เบาหวานทุนจิตเป็นโรคต่างๆในร่างกายนะคะเบาหวานความดันไขมันต้องการลดน้ำหนักหรือว่าต้องการโรคที่เป็นอยู่นะคะโรคไทรอยด์แน่โรคริดสีดวงโรคกรดไหลย้อนนะคะนะโรคต่างๆนะคะคือชาสมุนไพรนพเก้านะคะกสิเขานะคะสีมี2ตัวคือตัวนี้เป็นฤทธิ์เย็นและฤทธิ์แคปซูลนะคะนะจะมี เป็นชาสมุนไพรที่ดูแลสุขภาพนะคะเพราะว่าเป็นชาสมุนไพรนะคะ ที่มาจากสมุนไพรธรรมชาติแท้ๆนะคะ สมุนไพรธรรมชาติออร์แกนิก 100%นะคะ ที่เขาไปซอยปรับนะคะ ระบบน้ำเลือดน้ำเหลืองในร่างกายของเฮานะคะ เมื่อร่างกายของเฮานะคะ มีน้ำเลือดน้ำเหลืองที่ดีแล้วนะคะนะโรคภัยที่เฮาเป็นอยู่เนี่ยก็สิน้อยลงนะคะ คุณก็ จะรู้สึกว่านะคะ ร่างกายเฮาสิมีภูมิต้านทานนะคะ สวัสดีค่ะ คุณพี่จุ๋มคุณรัตติการเสริมพงศ์นะคะ ที่เข้ามาชมนะคะ น้องซูสิเก็บ เชอรี่นะคะเชอรี่นะ ให้ดูกล่องสมุนไพรก่อนนะคะนะ นะคะแล้วก็จะกลับกล้องมาให้ดูเชอรี่นะคะพี่จุ๋ม ที่เชอรี่ที่บ้านนะคะเชอรี่นะคะกำลังจะเก็บลูกเชอรี่นะเดี๋ยวจะขึ้น ต้นนะคะ อันนี้คือกระป๋องที่เก็บนะ เก็บได้แล้วก็สิขึ้นต้นเชอรี่จักบาทก่อนนะสุก็อยู่ขึ้นต้นเชอรี่นะปีนต้นเชอรี่นะคะ เก็บ เชอรี่นะคะเก็บเชอรี่มาฝากนะคะ ใครอยากเก็บนะคะ มาเก็บได้นะคะ อยู่ใกล้ๆนะคะ อยู่ฮาเกิลมาใกล้ๆมาเก็บ เชอรี่นะคะเชอรี่ก็ เปรี้ยวๆหวานๆนะคะบ่มันเชอรี่หวานนะคะต้นนี้เป็นเชอรี่ส้มนะคะ ต้นนี้นะคะ ดกมากนะคะ พี่น้อง ดกอีหลีอีหลอค่ะ ดกคักดกแน่นะคะ แม่สุก็ เก็บเชอร์รี่มาฝากด้วยค่ะนะกำลังปีนต้นเก็บพี่โอ้ยดกคักดกแน่ค่ะพี่น้องพี่นะคะเยอะมากเลยใช่ค่ะพี่จุ๋มค่ะเยอะเยอะค่ะเยอะคักค่ะ <laughs> เยอะเยอะเลยค่ะน่ากินนะน่ากินคุณมินนี่บอกน่ากินค่ะเปรี้ยวๆหวานหวานค่ะคุณมินนี่นะคะเปรี้ยวๆหวานหวานนะคะไม่ใช่เชอร์รี่หวานนะคะเป็นเชอร์รี่ส้มนะคะหลายหลายนะคะพี่น้อง ดกคักดกแน่นะคะดกคักดกแน่นะคสิผ้าไปเบิ้งพี่ คักคักนี่นะคะ หลายคักเลยค่ะดกค่ะดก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 นะคะ ดกแห้งค่ะดกแห้งนะคะ กลับกล่องไม่ค้นปีนเบิ้งก่อนนะคะ นะคะแม่สุกับปีนนะคะ แม่สุกับปีนต้นเชอรี่นะคะปีนต้นเชอรี่สิเก็บเชอรี่ไปฝากหมูนะคะสิเก็บเชอรี่ไปฝากหมูให้เพิ่นไปเฮ็ด มามาลาเด้อนะคะ นะแม่สุกับกลับกล้องไปให้ดูอีกทีนะคะ สวัสดีทุกผู้ทุกคนที่เข้ามานะคะมื้อนี้ปีนนะคะ ปีนเชอรี่ค่ะเปิ้น ปีนต้นเชอรี่นะคะ บ้านเฮาเขาก็เอิ้นเชอรี่เนาะ Kirsche นะคะเยอรมันเพิ่นเอิ้น Kirsche นะคะแม่สุก็ใส่ถุงมือค่ะเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดให้มือเฮาแดงนะคะใส่ถุงมือ ก็เก็บเชอรี่จักหน่อยนะคะดกดกค่ะพี่น้องค่ะเนี่ยค่ะดกคักดกแน่นะคะดกค่ะ ดกแห้งค่ะเนี่ยนะคะ เอาไปเชอรี่นี่เขาบ้านเฮาเนาะเขาก็เอิ้นว่า Kirsche เนาะ Kirsche นี่ก็สิมีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะมีวิตามินซีสูงนะคะก็สิคือ มันสิคืออหย่างล่ะบ้านเฮา มันกับรสชาติส้มๆหวานๆล่ะค่ะระวังนะน้องพี่จุ๋มบอกระวัง พี่จุ๋มหนูขึ้นบันไดอยู่จ้ะพี่จุ๋ม <laughs> น้องสู่ใส่ขึ้นบันไดอยู่จ้ะ <laughs> ขึ้นใส่บันไดอยู่พี่จุ๋มมาเก็บได้เลยค่ะใกล้ๆนะ ใกล้ๆบ้านหนูมาเก็บได้เลย เยอะมากนะคะน้องสู่ไม่ทำค่ะแยมนะคะ กินจน อ้าวไปไหนแล้ว นะคะอ้าว ไปไหนนะคะหายนะคะ หายไปนะคะ <laughs> มันหายไปนะคะพี่น้องโทษทีนะคะโทษทีค่ะนะคะ นะคะแย่ เยอะมากเยอะมากนะคะเยอะมาก เก็บได้ก็คู่นึงแล้วค่ะพี่น้องนะคะเก็บได้ก็คู่นึงแล้ว นะพามาเก็บนะคะมาเก็บเชอรี่ค่ะมาเก็บเชอรี่นะคะ โอ้ยพวงนี้ค่ะพี่น้องพวงนี้นะคะพวงนี้เด้อพวงนี้ค่ะ พวงนี้ย่างดกค่ะ เอิงดกเดี๋ยวสิกินให้เบิง นะคะ เปรี้ยวๆหวานๆค่ะมาดามซุปตาพารวยมาเด้อค่ะ มาดามซุปตาพารวย สู่เยอรมันนะคะสู่ลิเลอร์นพเก้าเยอรมัน พามาเก็บเชอรี่ค่ะ มาเก็บเชอรี่นะคะ สวัสดีค่ะทุกผู้ทุกคนนะคะแม่สู่เยอรมันนะคะนพเก้าเยอรมันค่ะพามาเก็บเชอรี่นะคะเชอรี่อยู่บ้านนะคะ สิเห็นมือนี้ใส่สูทสีแดงบ้านนพเก้าเพิ่นก็สีแดงเขาก็ใส่น้ำนะคะ ใส่น้ำนะคะแม่สุก็เก็บได้หลายแล้วค่ะนี่นะ ได้กระป๋องหนึ่งแล้วค่ะนะ ได้กระป๋องหนึ่งแล้วนะคะ โอ้ยอากาศก็ดีหลายค่ะพี่น้องนะคะมาเด้อค่ะนะคะ มาเก็บน้ำกัน มาเก็บน้ำกัน มื้อนี้ก็มีนัดนะคะ แม่สู้ก็มีนัดสิเอาชาไปให้หมู่นะคะหมู่คนหนึ่งเพิ่นก็มีเพื่อนร่วมงานเพิ่นเป็นโรคเบาหวานเพิ่นอยากทดลอง นะคะเพิ่นอยากทดลองกินชานพเก้าแม่สู้ก็เลยนัดกันค่ะนัดกันว่าสิไปให้เพิ่นนวดให้นะคะแบ่งปันเปลี่ยนกันนวดแล้วก็สิเอาชาไปให้เพิ่น แล้วก็สิเอาชาไปส่งกับยายอีกคนนึงนะคะเราก็เลยเพิ่นว่าอยากได้บ่ล่ะเคียเชอร์ก็เลย เก็บเคียเชอร์ไปฝากหมู่นะคะน้องอ้ออยู่ใกล้ๆอยากมาเก็บเชอรี่ก็มาด้วยค่ะบ้านพี่สุนะคะมาเก็บนะคะ ใครอยู่ใกล้ๆน้องก๊อฟอยากมาเก็บก็มาเก็บได้นะคะ โอ้ยเต็มแล้วค่ะเต็มกระป๋องแล้วค่ะพี่น้องนะคะเต็มกระป๋องแล้วนะคะเก็บได้เต็มกระป๋อง หลายคักเลยค่ะ หลายคักนะคะ โอ้ยนะ กินน้ำแน่กินน้ำแน่นะคะกินน้ำแน่มาเลยค่ะแม่ มาเลยนะคะมาดามซุปตาพารวยนะคะ วันนี้เป็นวันข่าวดีของบ้านนพเก้านะคะโอ้ยคุณกุ้งลูกชาหน้าเพิ่นก็มาเปิดอีซียังกะ เพิ่นก็มาเปิดนะคะโอ้ยนะ มีแต่ข่าวดีๆเบิดเช้าแต่เช้าเลยนะคะมาสู้กันเลยเนาะ อากาศดีพ้นใจเสือแดงวันนี้วันอาทิตย์สีแดงนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศมาเก็บเชอรี่มั่งนะคะเปลี่ยนบรรยากาศมาเก็บนะมาสู้กับคนอีสานกับเบาอีสานนะคะบ้านยุสาแก้วนะคะบ้านยุสาแก้วแต่ว่าแม่เป็นคนสารคามนะคะ เลยสิพาพี่น้องนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศนะคะมาฝาก พี่น้องเมืองไทยนะคะมาเก็บเชอรี่นะคะอ๋อ เอออีก แม่นละค่ะพี่อีกคนนึงก็สิเอาชาไปให้เพิ่นคือกันโอ้ยตายตายมัวแต่มาเก็บเชอรี่อยู่ลืมข้าวตอนนี้พี่น้องนัดไว้ 2-3 คนนะคะสิเอาชาไปให้เพิ่นอ้าวเปลี่ยนยังบรรยากาศนะคะค่ะนะคะพี่น้องนะคะชาว Facebook และชาวบ้านนพเก้านะคะ มื้อนี้ก็ดีใจกับคุณพี่คุณกุ้งลูกชาวนานะคะเพิ่นไปเปิด CAO ที่บ้านนพเก้านะคะ ไปดูคลังสมบัติพันล้านนะคะ1,700 ล้านของคุณครูพรนะคะ โอ้ยคักขนาดเลยพี่น้องนะคะ หลายคักขนาด ไม่ใส่ถุงมือแล้วเหรอ อ๋อพี่จุ๋มใส่ข้างนึงอ่ะค่ะใส่ข้างนึงอ่ะพี่จุ๋ม นะคะ สวัสดีค่ะ พี่จุ๋มใส่อีกข้างนึงอ่ะพี่จุ๋มอันนี้ก็ขึ้นนะคะ ขึ้น ทางเขียวๆทางน้ำนะคะทางน้ำใส่น้ำฝนค่ะ ใส่น้ำฝนนะคะ เบิ่งได้อพี่น้องเด้อพุ่นนะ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  อันนี้ก็คือ อันนี้บ่ได้ขึ้นข้างบนแล้วนะคะข้างล่างนะคะนี่ค่ะข้างล่างนะคะ นะ พากันสนุกสนานนะคะ มากินนะคะเชอรี่นะคะ เชอรี่บ้านน้องสุนะคะสุสุอยู่ฮะเยอรมันนะคะก็พามากินเชอรี่นะคะ เชอรี่สม สมสมหวานหวานๆนะคะ พี่น้องนะคะ สมสมหวานหวานๆมื้อนี้อากาศที่เยอรมันถือว่าอากาศดีสุดๆนะคะ เก็บบรรยากาศนะคะ ปีนไปเก็บเชอรี่นะคะ แต่ระวังเลยนะก็ใส่บันไดปีนขึ้นไปนะคะจะเก็บเชอรี่นะคะ เชอรี่นะคะ บ้านเฮากันก็สิอยู่เยอรมันเอิ้นKirsche นะคะ Kirsche นะคะ Kirsche เนาะ เอาไปข้างในละพี่น้อง <laughs> Kirsche นะคะ เอากลับกล้องไปให้ดูเชอรี่นะคะ ไปก่อนละจ้า วันหลังแวะมาคุยใหม่ขอบคุณค่ะพี่จุ๋ม ขอให้มีความสุขในวันอาทิตย์นะคะ เจนินสวัสดีค่ะเจนิน เจนินมาเก็บเชอรี่กันนะคะ มาเก็บเชอรี่วันนี้นะคะ สุภามาเก็บเชอรี่นะคะ สวัสดีค่ะ ทุกๆคนที่เข้ามานะคะ น้ำแน่น้ำแน่มาเลยมาเลย มาเลยจ้า สิงห์เหนือเสือใต้มาเด้อมาเด้อมาเด้อบุญนะ เอาไปเห็นแย้มกับแซ่บกินซื่อๆกะสิสมๆหวานๆแน่ล่ะค่ะ สมๆหวานๆคือบักอหย่างล่ะ บ้านเฮาน่ะสิคือบัก บอกบ่ถึกอะค่ะพี่น้อง นะ สวัสดีค่ะ อยากได้ไปเก็บเชอรี่จัง มาเลยค่ะเจนิน มาค่ะมาค่ะ ไม่มาเก็บก็เก็บบรรยากาศมาฝากกันสดๆนะคะ ว่ามันดก มันดกอีหลีมันเยอะมากนะ ปีนี้มันดกสุดๆเลยนะคะ เชอรี่เยอะมาก นะมาเลยนะคะ เก็บบรรยากาศใกล้ๆกันมากินเผื่อนะคะกินเผื่อนะคะกินเผื่อแล้วค่ะพี่น้องเอ้ยพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ หลายคักหลายคักซูมไปให้เบิงนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ มาเก็บเชอรี่กันนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดี ดูแลสุขภาพกินผักผลไม้ที่ปลอดสารพิษนะคะ เป็นเชอรี่ที่ปลอดสารพิษละค่ะนะอยู่ปลอดสารพิษนะคะ ไม่มีสารพิษนะคะ บ่ได้ฉีดยานะคะบ่ได้ฉีดยานะคะ นะคะ อร่อยอร่อยนะคะ จะกินเผื่อนะคะ ทุกคนนะคะ ใครอยู่ใกล้ๆกับมาเด้อพุ่นนะนาดิไลน์นี้นะคะ ใครอยู่ใกล้ๆก็มาเก็บได้นะคะ เอามาฝากกันจากเยอรมันนะคะ เชอรี่นะต้นมาดามซุปตาพารวยน้ำละลายน้ำแมนแมนค่ะเปรี้ยวๆหวานๆค่ะ มาดามซุปตาพารวย มาเด้อค่ะกินนะคะ ได้นะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ นะเชอรี่นี่มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยค่ะ นะแม่ซูมีหลายแล้วแม่ซูก็กินจนเบื่อแล้วค่ะสิเก็บไปฝากหมู่จักสองกระคุหน่อยก่อนพูดน่ะหน่วยมันนะคะ แดงจึ้งครึ่งอยู่ค่ะพี่น้องเนาะมันสิคืออีหยังล่ะนี่ค่ะบ้านเฮาเนี่ยเนาะ มันสิคือหมักเมาบ่ หมักข้าวเมามันก็บ่แม่นน่ะเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวเมาดิก็สิบ่แม่น สิคืออีหยังล่ะสิคืออีหยังพามาเบิ่งเพิ่นต้นก็บ่ใหญ่ปานใดค่ะสูงๆไปพุ่นละค่ะเนาะ ข้างต้นแห่งดกค่ะข้างบนแห่งดกไปพุ่นละค่ะ เนาะ โอ้ยมวนมวนมวน11 ล้าน user ขอบคุณค่ะน้ำลายไหลมากินนำกันค่ะมากินนำกันนะอันนี้เป็นต้นที่หวานหวานสมๆจ้ะ บ่แม่นเชอรี่หวานค่ะ เชอรี่ เปรี้ยวๆหวานๆนะคะต้นนี้นะคะ เปรี้ยวๆหวานๆนะคะเก็บมาฝากกัน โอ้ยพี่น้องพี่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 แห้งหลายนะคะฟังพี่นะคะ ดกดกคักอีหลี ดกมากมากนะคะ ดกดกจริงๆนะ ดูแต่เชอรี่ไปเลยนะคะดูเชอรี่ไปเลย <laughs> นะคะมีความสุขสนุกสนานนะคะมื้อนี้นะคะพาเปลี่ยนบรรยากาศมาเก็บเชอรี่ที่เยอรมันกันนะคะว่านะคะ ต้นเชอรี่ก็เป็นจังซี่แหละนะพี่น้องเด้อ มวนซืนหัวเซลไปนะคะเมื่อสิเก็บไปจักหลายๆกระป๋องละค่ะสิเก็บไปจักหลายๆกระป๋องกัน นะคะเดี๋ยวเราสู้กันสิไปแล้วค่ะนะ นะคะก็สิไปแล้วนะคะ นะคะแม่สุก็อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตายตายตายพี่น้องเอ้ยลมใส่กระถางแล้วบัดนี้ <laughs> ไปก่อนนะคะพี่น้องชาวนพเก้าทุกคนและที่ทุกคนที่กำลังติดตามรับชมอยู่นะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ